ท่านวันนี้เราก็จะมารีวิวปืนฉีดน้ำโอเคอย่าพูดมากเลย
อะไร
อย่างนี้เราถ่ายเป็นรอบที่สองเพราะเราเผลอลบคลิปนั้นไปโอเค เรามาดูอันแรกกันเลยนี่
ว่านักเตะนี่คือ
จะรีวิวคร่าวๆก่อนนะจะไม่เปิด
ที่พงษ์ถึงนะฮะ
ถ้าถ้าเปิดก็วันพรุ่งนี้ก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ใหญ่ของพระประแดงก็วันที่ยี่สิบสาม โอเค
ขายดีมากฮะใส่อะไร
ยี่สิบสามสองศูนย์สิบหกมั้งนะเออใช่ถูกแล้ว
ยาก
สองสิบเจ็ดทุยสองศูนย์สิบเจ็ดเออถูกแล้ว นี่ดูมันจะคลาสสิกตรงมันสวยตรงคำ พวกนี้
กลับมา
แฟนไม่รักเห็นไหม
คู่ดึกนะครับ
แล้วก็ได้หมดถ้าสดชื่น
โบรุสเซียเจอกัน
ที่จริง ซื้อมาก็แพงอยู่
บาเยิร์นมิวนิก
ก็ร้อยห้าสิบลดให้หนึ่งร้อยสามสิบโอเคก็เขาฟรีซองกันน้ำแล้วก็แว่นเนี่ยมีปืนเอ้ยไม่ใช่มีปืนมีซองแบบนี้นี่นี่ ฟรีแว่นและซองกันน้ำโอเค นี่เออ แว่นกันน้ำ สีแดง ใช่ไหมโอเคสีแดง ถ้ามองในกล้องอาจจะสีส้มแต่ถ้ามองความจริงแล้วมันเป็นสีแดง โอเค แว่นกันน้ำเอ้ยไม่ใช่ซองกันน้ำก็จะเป็นแบบนี้ สีม่วงใส
ครับ
ใสมาก ใส่ของได้ ใช้โทรศัพท์ใส่เงินไปซื้อของโอเคก็ถือว่าใช้ได้แล้วกัน
ชมครับเรารู้
โอเค
แล้วว่าบาเยิร์นเนี่ย
ทุกบางคนก็อาจจะถามว่าพี่ซื้อจากที่ไหน ที่จริงเขาก็ส่งออกตามเน็ตก็คือแบบขาย
ไม่พูดชื่อ
ต่างเทศก็คือถ่ายทั่วโลก
แชมเปี้ยนส์ลีก
อันนี้มันอยู่ใกล้บ้านเราเราก็เลยซื้อมาแต่รุ่นมันสวยนะ
บาเยิร์นฮะตก
ดูดิ เหมือนปืนก็ปืน แต่ไอ้ตรงนี้อุ้ย มันใช้ยากตรง แป๊บนึงนะขอเอาสายก่อน โอเค มันใช้ยากตรงนี้
มา
ตรงกดให้กดตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ กดประมาณนี้ ห้ามห้ามให้ไอ้ตรงสีเหลืองๆนี้ออก ห้ามให้สีเหลืองนี้ออก กดประมาณเนี้ยปึ๊บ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 โอเคก็ แรงอัดก็สูงแล้วก็ที่ปั๊ม ไม่เปิดเลยว่ะโอเค ที่ใส่น้ำก็เยอะ เราว่ามันน่าจะหนักพอสมควรโอเคตอนนี้ก็มีที่จับมืออีกแบบเนี้ย โอเคถ้าใครอยากดูเราเล่นแบบเต็มๆก็อย่าลืมไปดูวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็วันมหาสงกรานต์ใหญ่ของพระประแดงแล้วก็วันที่ยี่สิบสาม เอ่อเมษายนสองห้าหกศูนย์อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะบ๊ายบายและ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกด love ถ้าเมื่อยังแก่ให้กด subscribe โอเคบ๊ายบายนะบ๊ายบายจุ๊บ